โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม time line นะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมของ One Late Night Mobile แล้วก็เป็นเวอร์ชัน demo ด้วยนะ เรามาลองดูกันดีกว่า เออ <laughs> เรามาลองกันดีกว่าว่าเกมนี้เป็นยังไง โอเค โอ้ แน่นอน new game อยู่แล้ว ฮะ อ้าว ทำไมเป็นแนวนั้นวะ เออ ลินดา โอ้ ลินดาบอกโอเค ฉันเห็นคุณเร็วๆนี้ อ่า ใช่แน่นอน ทำไมวะ เราส่งไปบอกว่า โอเค โทษที เอา เฮ้ย อ่านไม่ทัน <laughs> อะไรเนี่ย โอเค อ้าว โอเค ได้เวลาชงกาแฟเลย อ้าว งงอยู่ อะไรวะ โอเค อ่า แน่นอน นี่คือขยับนะ โอเค โอเค อันนี้คือไว้หันซ้ายหันขวาเพื่อมอง โอเค อ่าฮะ อันนี้คือปุ่ม action โอเค อุ้ย ทำไมมันน่ากลัวทำวะ โอเค ลุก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  เสียงอะไรวะ ใครมันปริ้นงานอยู่ อ๋อ เราเป็นพนักงานออฟฟิศเหรอ ท่าทางนี่มัน โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห มาเต็มเลย ว่าแต่เราทำงานเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้เหมือนเราเพิ่งคุยกับลินดา ลินดาหรือเปล่าวะ อ่านชื่อถูกป่ะ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห นี่มัน Android เฮ้ย Android หยิบเล่นได้ด้วย อุ้ย โอเค บนโต๊ะเรามีอะไรบ้าง เมื่อว่าเราอยากกินกาแฟอะไรปั๊มนะ เนี่ยกาแฟ อ่ะ มีแต่แก้วด้วยว่ะ หุ้ย ตกใจฟ้าผ่า อ่า โทรศัพท์หน่อย เดี๋ยวสิ โทรศัพท์ อ้าว โทรศัพท์ไม่ไป เปิดประตู โอเค อุ้ย มืดจัง ใครปริ้นงาน เดี๋ยวสิ โอเค เอา เฮ้ย เกม save คืออะไรวะ อ้าว โอเค ทีมงานโรเบิร์ต ทำไมเอ่ย อ่ะฮะ อ้าว แล้วตอนนี้เข้าไปไหน อ้าว ไม่รู้ โอเค เมื่อก่อนวันนึงที่เราทำงานที่นี่ อะไรวะ อ้าว เฮ้ย ไม่ทัน สักอย่างหนึ่ง แต่ตอนนี้โรเบิร์ตไม่อยู่แล้ว โอ้ โรเบิร์ตไม่อยู่ เดี๋ยว ใครมาถ่ายเอกสารทิ้งไว้ ไหน อะไรยังไง ยังไงสิ นี่ โอ้ ทีมงาน อืม เล็กมาก โอเค ตรงไปทางนู้นมันจะเป็นที่ทำกาแฟ อ่า ใช่ โอ้โห ทำไมแซงมันดูแบบลิบลี่งั้น เปิดห้องโรเบิร์ตดีกว่า เปิด เปิดแล้วครับ เปิด เปิดไม่ออก ไม่ เราไปยุ่งห้องโรเบิร์ตทำไม เปิดตู้ โอ้ ใครเอาปากกามาซ่อนในตู้ ปิด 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 โอเค ฮะ อะไรถ่ายเอกสารเล่น อืมโอ้เอกสารเต็มเลย ห้องนี้ แต่ใครก็เปิดคอมไว้ไม่ปิดคอม อืมลิ้นชักโอเคเปิดทุกบาน เฮ้ย เสียงอะไรวะ เป็นใครท้องร้อง เปิดตู้ ตรงมาดีกว่ากินน้ำก่อนนะจะหิวน้ำอุ้ย อ้าวเราไม่มีแก้วเหรอเราจะกินน้ำยังไง หาแก้วก่อน เดี๋ยวก่อนทำกาแฟก่อน ไหนนี่อะไร อันนี้อันนี้อุ้ยนี่เป็นปุ่มอะไรเนี่ย มีเดชไปด้านหน้าเดี๋ยว อ่ากาแฟ ใช่เอาเฮ้ยแก้วมาจากไหนวะ โอเคเราควรจะกลับไปทำงานแล้ว เอ้าเฮ้ยแก้วกาแฟมาจากไหนวะ เอ้า แก้วปากกาเฉย เอ๊ะเล่นอะไรเนี่ยเอาแก้ว แก้วได้ไหมไม่ได้ กาแฟเปิดตู้เย็น หาของกินสักหน่อยอุ้ยมีเบอร์เกอร์ใครไม่รู้ เนี่ยหยิบกินไม่ได้เลยเนี่ยกลางคืนหิวๆเนี่ยมีเบอร์เกอร์นั่นก้อนอะไรวะ นั่นเอ่ออาจจะเป็นแป้ง อ่าเปิดได้ชั้นแรก ชั้นล่างเปิดไม่ได้โอเคติดกาแฟไปด้วยแล้วกัน ยังไม่ต้องกลับนะเดี๋ยวให้กาแฟให้ร้อนกัน ค่อยกินกาแฟร้อนนี่ลวกปาก นี่อะไรเอ่ยอ๋อแล้ว บริษัทอะไรวะเนี่ย เว็บ ดอท คอม นี่ เหลือห้องน้ำเอากาแฟไปเทในห้องน้ำเททิ้ง ไม่เอาแล้วกาแฟ มีคนขี้อยู่ไม่มี กาแฟเดี๋ยวที่นี่เขาไม่มีกระจกห้องน้ำกันเลย อืม มีใครขี้อยู่ไหม ไม่มี มีไหม เฮ้ย อ๋อมีปากกานะย่านะ เปิดไม่ได้วะ ไปดีกว่า เป็นคนขี้ออกมาต่อย อืมโอเคโอเคได้เวลากลับไปกินกาแฟแล้ว เอ้ยมีแก้วอยู่เนี่ยเติมน้ำได้ไหมกาแฟจืดไม่ได้ เอาเฮ้ยทำไมเร็วเถอะวะ อ๋ออันนี้มันปุ่มกดค้างแล้วมันจะวิ่งรู้ว่าโธ่เอ้ยกด dash ซะงั้นเอาห้องตัวเอง เฮ้ยเขาดีๆสิ ลอยไปลอยมา โอเค นี่อะไรฉันเห็นนายอยู่ฮะ เดี๋ยว มันเมื่อไหร่เนี่ยใครเขียนอะไรเมื่อไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละ ฉันเห็นนายเอ๊ะมีใครอยู่ที่นี่กับเราด้วยเหรอ เดี๋ยวก่อน ไม่ ใครกัน แอบอยู่ในห้องเรา อยู่ใต้โต๊ะหรือเปล่า โอ้จะอ้าว เราเข้าแอบใต้โต๊ะได้ โอ้ออกจากห้องดีๆ เฮ้ย อะไรอะ แป๊บนึงมองไม่เห็น โอเคที่เธอเคาะประตูโอเคเธอไหนอะ เอ๊ะ ใครเคาะประตู อ๋อ เราเหรอ ที่เราเคาะประตูปะ เคาะไม่ดิ เพิ่มไม่เขียนอะไรเพิ่ม ไม่เราไม่ได้เคาะ เราบิดลูกบิดรัวๆ เปิดได้ยัง ลองเปิดสิ เฮ้ย เปิดได้แล้ว มีใครขี้อยู่ เอ้า เดี๋ยว โอ้โห กุญแจตกส้วมอย่างนี้ต้องเอาไปล้างก่อน เอ้า เฮ้ย อย่าเพิ่งหยิบกาแฟมา ไม่ใช่ ไม่ใช่เททิ้ง โอเค เอ๊ะ มีบางอย่างอยู่ในส้วมนี่ นี่มันใช่ มันคือกุญแจ กุญแจอะไร นี่คือกุญแจอะไรเอ่ย ไม่ใช่กุญแจ ไม่ นี่มัน อ๋อ กุญแจห้องโรเบิร์ตจริงด้วย โอเค งั้นเราไป โอ้โห กาแฟเรานี่ร้อนนานมากเลยนะ โอเค เราไปเปิดห้องดีกว่า อืม วิ่งกาแฟหก โอเคมา โบ๊ะ เรียบร้อย เปิดประตูสู่อาเซียน โอเค เฮ้ย ไม่ ปีศาจเหรอ โรเบิร์ต มันมีปีศาจในนี้ อะไรเนี่ย ใครกันที่เขียน อ้าว จบแล้ว demo โอเค เอาจบกันอย่างนี้เลยนะ โอเค สำหรับวันนี้คงมีแค่นี้ คลิปหน้าผมจะไปเล่นเกมอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ